สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะมา อัด ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพรบที่มีการปรับปรุงใหม่ เริ่มมีผลตั้งแต่ 1 เมษายน 2559 นี่แหละครับพรบเนี่ยถ้าผมเปรียบเหมือนสินค้าเนี่ย เป็นสินค้าที่วิเศษสุดเลยพรบนี่มีมาตั้งแต่ปี 35 24 ปีผ่านไปนะ เบี้ยพรบนับวันนับวันก็จะลดลง อย่างเช่นรถเก๋งเนี่ย ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยพรบเนี่ย รถเก๋งคันหนึ่ง 1,200 รวมภาษีอากรละ 1,245 ปัจจุบันนี้เหลือแค่600รวมภาษีอากร645แต่ที่น่าพิศวงที่สุดก็คือ ตอนที่ราคา เบี้ย 1,200 เนี่ย คุ้มครองชนคนตายเนี่ยแค่ 50,000 เอง ปัจจุบันนี้เนี่ยคูณด้วย6เท่า นะกลายเป็น 300,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเลยว่าพรบนะ คุ้มครอง ยังไง นะผมจะเริ่มตั้งแต่หน้าตารางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีหน้าตารางหยิบหน้าตารางนี้ขึ้นมาดูได้เลยนะครับนะ อันนี้คือหน้าตารางพรบ หลายๆคนเรียกติดปากมาเป็นพรบนะจริงๆแล้วชื่อเต็มๆคือนะ เป็นกรมธรรม์นะฮะ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ นะเป็นกรมธรรม์เลยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ นะ เพราะฉะนั้นกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ย มีทั้งหมด7รายการ หัวใจสำคัญที่สุดคืออยู่รายการ4และกับรายการ5รายการ4คุ้มครองทุกๆคนเลยนะฮะ ยกเว้นคนขับที่เป็นฝ่ายประมาทนั่นเอง ในรายการ4มีคนขับเท่านั้นที่เป็นฝ่ายประมาทจะถูกยกเว้น นั้นคุ้มครองหมดเลย เรามาเริ่มนะ รายการที่1นะครับนะ ใครมีสิทธิ์ทำประกันภัยล่ะนะแน่นอนเจ้าของรถ อีกคนหนึ่งนะครับคือผู้ครอบครอง หมายถึง คนที่ผ่อนไฟแนนซ์เนี่ยนะฮะ สามารถซื้อประกันได้ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชื่อไฟแนนซ์ด้วยนะเพราะไฟแนนซ์ไม่มีสิทธิ์ทำประกันภัย เพราะเขาเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ชั่วคราวเท่านั้นเอง หลังจากที่ลูกค้าผ่อนหมดแล้วเขาก็ต้องโอนชื่อลูกค้าเป็นเรื่องปกติเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์ทำประกันภัยคือ1เจ้าของรถ2ผู้ครอบครองรถ ส่วนที่อยู่ ขอเป็นที่อยู่ นะ ปัจจุบัน ไม่เอาตามบัตรประชาชน หรือทะเบียนบ้านนะครับนะขอเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะไม่เอาตามบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านนะครับ เพราะฉะนั้น สื่อของผมก็คือเพียงสื่อให้คุณว่า ลูกค้ารายนี้สมมติลูกค้ารายนี้เนี่ยบ้านอยู่เชียงใหม่ บัตรประชาชนถืออยู่เชียงใหม่ แต่ปัจจุบันนี้มาพักแถวบ้านผมพักที่แถวบางบอน เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะลงที่อยู่ที่บางบอน เพราะปีหน้ารถคันนี้ประกันหมดอายุ เราจะได้ติดต่อให้เขามาเป็นลูกค้าเราต่อไป ทั้งรวมทั้งประเภท1 2 3 4 5ด้วยนะครับนะ รายการที่2คันนี้นะวันที่คุ้มครองนะครับ คันนี้คุ้มครอง1 เมษายน 2016 สิ้นสุด1 เมษายน 2017นะครับนะ สิ้นสุดเวลา 16.30 น.เอาเวลาของใครเป็นมาตรฐานแล้วครับ ก็เอาประจำวันถ้าเกิดมีเรื่องนะก็ต้องแจ้งความนะครับนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการแจ้งความแล้วนะหรือตำรวจลงบันทึกประจำวันแล้วเอาประจำวันเป็นหลักเลยครับ คันนี้หมด1 เมษายน 16แต่ผมเองกังวล เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะถึง1 เมษายน 16เนี่ยผมกลัวถึงวันนั้นแล้วผมลืมต่อ ผมก็เลยซื้อประกันภัยตั้งแต่นะ วันที่10 มกราคม 16เพราะฉะนั้นผมซื้อประกันภัยล่วงหน้าเนี่ยประมาณ3 เดือน นะ วันที่ทำสัญญา เพราะฉะนั้นวันที่ทำสัญญาคือวันที่10 มกราคม 2016 แต่ไม่ได้วันคุ้มครอง วันคุ้มครองคือวันที่1 เมษายน 16การซื้อประกันภัยล่วงหน้ามันดีอย่างหนึ่ง สมมติว่าผมเกิดเหตุ ในวันที่1 เมษายน 2016นะ ผมเกิดสมมติผมเกิดขับรถชนคนตายในวันที่1 เมษายน 2016ผมชนคนตายก่อน 4:30 น.สมมติผมชนคนตายบ่าย 3 โมง คนที่ถูกผมชนตายนะก็จะได้ทั้งโชคดี และโชคร้ายก็คือโชคร้ายไม่ได้ใช้ตังค์ ทายาทของเขาโชคดีก็คือเขาได้กรมธรรม์2ฉบับเพราะอะไรเพราะฉบับเก่า นะ หมด วันที่1 เมษายน 16นะ เอาฉบับเก่าจะมีฉบับหนึ่งก่อนวันที่1 เมษายน 15สิ้นสุด16แล้วผมก็ทำฉบับนี้ขึ้นมา1 เมษายน 16นะ1 เมษายน 16ถึง17เพราะฉะนั้น วันที่1 เมษายนมันจะค่อมกันระหว่างนะของเก่าของใหม่ ของเก่าหมด 4:30 น.ผมชนกันตายบ่าย 3เพราะฉะนั้นของเก่าก็มีคนคุ้มครองคน คันใหม่อย่างเช่นที่โชว์อยู่เนี่ยถือเป็นคันใหม่ ผมซื้อล่วงหน้าตั้งแต่1 มกราคม 16แต่มีผลคุ้มครองวันที่1 เมษายนเพราะฉะนั้นผมซื้อล่วงหน้าถือว่ามีผลคุ้มครองตั้งแต่ 00.01 น.
เพราะฉะนั้นผมชนคนตายในวันที่1 เมษายน 16 บ่าย 3 โมง เพราะฉะนั้นกรมธรรม์ฉบับใหม่คุ้มครองตั้งแต่ 1 วินาทีของวันที่ 1 เมษายนแล้ว ส่วนกรมธรรม์เก่าก็สิ้นสุด 16.30 น.นั่นถือว่าเบิ้ลเลยครับ แต่โอกาสอย่างนี้น้อยมาก โอกาสที่จะชนคนตาย นะ ในวันคุ้มครองวันเดียวกัน แล้วก็ต้องก่อน 4 โมงครึ่งด้วย แต่ที่เราเจอบ่อยๆนะครับอย่างเช่น รถพ่วงจะมี2กรมธรรม์ มีกรมธรรม์ตัวหน้าและมีกรมธรรม์ตัวหลัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถพ่วงชนคนเสียชีวิตนะครับ ไม่ว่าตัวหน้าผิดหรือตัวหลังผิดถือว่าประมาทร่วม จะมี บนคุ้มครองทั้ง2กรมธรรม์เลยกรมธรรม์ละ 300,000 2กรมธรรม์ก็เป็น 600,000 เลยละครับ ในอดีตนะครับ บริษัทประกันภัยกลัวที่สุดคือการเขียนประกันภัยย้อนหลังแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยออกโดยออนไลน์กัน นะเพราะฉะนั้น คนที่มีบัตรในหน้า จะเอาไปเขียนย้อนหลังยากแล้วล่ะนะ เดี๋ยวนี้ต้องออนไลน์ระหว่างบริษัทประกันภัย นะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเขียนย้อนหลังไม่มีละ รายการที่3นะ จะบอกเลยว่ารถอะไรอย่างคันนี้นะรหัส 1.10 เป็นรถเก๋งส่วนบุคคลรหัสนี้นะ1นำหน้าเป็นรหัสรถเก๋งนะรถเก๋งส่วนบุคคลนะครับ ถ้าเป็นแท็กซี่ก็ใช้ 3.10 อันนี้เป็นรถเก๋งส่วนบุคคลยี่ห้อ Toyota Starlet ไม่มีทะเบียนประกันได้ไหม ได้ครับ ทะเบียนไม่ใช่สาระสำคัญ อย่างรถป้ายแดง ก็สามารถซื้อประกันภัยเลยโดยเอาเลขตัวถัง เป็นหลัก เพราะฉะนั้นประเภท1 2 3 4 5รวมด้วยนะ เพราะฉะนั้นไม่มีทะเบียนก็ประกันได้นะ ผมว่าหนังสือให้พวกคุณฟังว่า ไม่มีทะเบียนประกันได้นะ แล้วถ้าเกิดทะเบียนผิดล่ะคุ้มครองไหม คุ้มครองครับ ทะเบียนผิด ก็ไม่ใช่สาระสำคัญเหมือนกัน ขอเลขตัวถังถูกเป็นใช้ได้นะครับ เพราะทะเบียนนี้ เป็นทะเบียนชั่วคราว เพราะถ้าสมมติเราย้ายไปต่างจังหวัด ทะเบียนจะถูกเปลี่ยนเป็นหมวดจังหวัดนั้นๆเลย ว่าเลขตัวถังหัวใจสำคัญเลยครับนะ เป็นรถเก๋ง ไม่เกิน7ที่นั่ง เพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มครอง ไม่เกิน7คนนะครับ รายการที่4นะ ในช่องนี้ อยากให้ทุกคนเขียนไว้ว่ายกเว้นผู้ขับขี่ที่ประมาทในรายการ4นะครับเพราะฉะนั้น มีการเปลี่ยนแปลงในรายการที่4เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนแปลงล่าสุดเลยนะเปลี่ยนแปลงเดิมทีนะค่ารักษาพยาบาลแค่ 50,000 เดี๋ยวนี้เป็น 80,000 ละ เริ่ม1 เมษายน 2016 นะครับ แล้วก็มีผลนะว่ากรมธรรม์เก่าที่ ซื้อก่อน1 เมษายนถ้าเกิดมีเรื่องนะเกิดมีการชนคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นะ ถ้าเกิดเหตุหลัง1 เมษายนถือว่าคุ้มครองเป็นเงื่อนไขใหม่ครับ เพราะฉะนั้นในรายการ4ผมก็เลยขยายนะ ให้มันดูแล้วใหญ่ขึ้นนะ รายการ4จำนวนความคุ้มครองผู้ประสบภัย นะ วงเล็บ1 80,000 บาทต่อ1คน สำหรับความเสียหายต่อร่างกาย คำว่าความเสียหายต่อร่างกายคือ ได้รับบาดเจ็บนะแขนหักขาหัก ไม่ถึงกับสูญเสียนะครับนะ บริษัทประกันภัยที่รับประกันกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามใบเสร็จเป็นจริง เช่น ผมขับรถชนในกอแขนหัก หรือผมขับรถคว่ำเพื่อนผมที่อยู่ในรถแขนหักนะ ถ้าเกิดนอนโรงพยาบาล ของรัฐก็อาจจะถูกหน่อยอาจจะค่ารักษาพยาบาลแขนหักก็ค่ารักษาพยาบาลอาจจะ 40,000 50,000 ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเอกชน ไม่พอแน่เพราะฉะนั้นบริษัทประกันภัยมีวงเงินไม่เกิน 80,000 แล้วก็มีค่าอนามัยด้วยเช่น ค่าอนามัย หลายๆคนชอบเรียกเป็นค่าทำขวัญ ค่าทำขวัญเราจ่ายไม่ได้นะ เพราะค่าทำขวัญคือสิ่งที่จินตนาการขึ้นมาเอง ที่ตัวนี้เนี่ยเราจ่ายคือจ่ายชดเชยรายได้ที่สูญเสียความสามารถเราเรียกว่าค่าอนามัย อย่างเช่นผมขับรถชนในกอบาดเจ็บ ในกอรักษาไปแล้ว 40,000 แล้วหายแล้ว เพราะฉะนั้น ในขณะที่รักษาอยู่ก็ยังทำงานไม่ได้ เขาก็สามารถเรียกชดเชยได้หรือค่าอนามัยนั่นแหละ ทีนี้ค่าอนามัยพิจารณายังไงล่ะ ดูจาก ค่ารักษาพยาบาล ใบรับรองแพทย์ลงว่าเขาทำงานไม่ได้กี่วัน สมมติว่าใบรับรองแพทย์ทำงานไม่ได้ลงว่า คนที่เราชนเขาเนี่ยเขาทำงานไม่ได้2 เดือนสมมตินะ ใบรับรองแพทย์ลงมาละ เราก็ไปดูด้วยว่าคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะเขากินเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ สมมติว่าเขากินเงินเดือนเดือนละ 15,000 เขาทำงานไม่ได้2 เดือนบริษัทประกันภัยก็ต้องจ่ายค่าอนามัยให้เขา 30,000 รวมกับค่ารักษาพยาบาลอีก 40,000 รวมแล้วเป็น 70,000 ก็ยังไม่เกินวงเงินเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นเงื่อนไขอะไรวงเล็บหนึ่งเนี่ย เพิ่งมีเมื่อวันที่1 เมษายน 2016 นี่เองครับ ก่อนนั้นยังเป็นแค่ 50,000 วงเล็บ2เพิ่มไปเหมือนกันนะ 300,000 ต่อ1คนกรณีเสียชีวิต อย่างเช่นผมขับรถชนในกอหรือรถผมพลิกคว่ำนะใครที่อยู่ในรถผมเนี่ยนะยกเว้นผู้ขับขี่ นะ ก็จะได้ชดเชยนะในกรณีเสียชีวิตได้ถึง 300,000 บาท หรือทุพพลภาพถาวรก็ได้ 300,000 บาทต่อคนนะครับ วงเล็บ3 200,000 ถึง 300,000 บาทต่อหนึ่งคน สำหรับความเสียหายนะตามเงื่อนไขกรมธรรม์ของ ตามเงื่อนไขกรมธรรม์ข้อ3ทำไมถึง2หรือ300,000นะ เขาพิจารณายังไง อย่างเช่น สมมติว่าผมขับรถคว่ำหรือไปชนกับชาวบ้านก็แล้วแต่ ผมทำให้เขาสูญเสียนิ้ว อาจจะ2นิ้ว3นิ้วหรือ1นิ้วก็แล้วแต่ต้องสูญเสียไปแล้วนะ เพราะถ้าเกิดสูญเสียนิ้วนะบริษัทประกันภัยจ่ายให้ที่ 200,000 แต่ถ้าเกิดสูญเสียแขนล่ะ เขาดูจากข้อแขน ถ้าเกิดสูญเสียแขนตั้งแต่ข้อแขนขึ้นมาเขาจ่ายนะ ให้ถึง 250,000 ถือว่าสูญเสียอวัยวะ แต่ถ้าเกิดสูญเสียแขนทั้งสองข้างนะ ก็จ่าย 300,000 ตามเงื่อนไขในรายการนี้ ในข้อ3วันในอดีตจ่ายแค่สูงสุดที่ 200,000 เดี๋ยวนี้จะได้ถึง 300,000 ละ วงเล็บ4ก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะ200 บาทต่อ200 บาทต่อวัน รวมแล้วไม่เกิน20 วัน สมมติผมขับรถชนนายกได้รับบาดเจ็บ นายกต้องนอนพยาบาลนะ สมมติว่านอน20 วัน ผมก็จ่ายเป็นค่านะ ที่ต้องนอนโรงพยาบาล วันละ200รวมแล้วไม่เกิน20 วันก็คือ 4,000 เพราะฉะนั้นในกรมธรรม์ฉบับนี้นะไม่ว่าวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3และวงเล็บ4เนี่ย คุ้มครองสูงสุดไม่เกิน 300,000 กับ 4,000 เช่น สมมติผมขับรถชนคนเกิดยังไม่ตาย เข้าไปนอนโรงพยาบาลนอนรักษาไป20 วันแล้วมาตายนะเพราะฉะนั้นเกิดเสียชีวิตเราจ่าย 300,000 ก็ยังมีค่าห้องอีกนะวันละ200ก็ 304,000 เพราะฉะนั้นกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยคุ้มครองสูงสุดนะไม่เกิน 304,000 ต่อหนึ่งคนนะ รวมกันแล้วนะไม่เกิน5 ล้าน สำหรับรถยนต์ที่จดที่นั่งไม่เกิน7หรือรถบรรทุกรวมทั้งผู้โดยสารไม่เกิน7คน นั่นบริษัทประกันภัยนะ ก็มีเงื่อนไขอยู่ในรายการ4เหมือนกันว่า ถ้าเกิดมีการ ขับรถ แล้วไปพลิกคว่ำ แล้วทำให้คนอื่นเสียหายด้วยอย่างเช่น ผมขับรถไปชนรถทัวร์แล้วรถทัวร์ตกเหวนะ มีคนตายนะสัก20คน เพราะฉะนั้น20คนเนี่ย ถ้าเกิดมีต้องจ่ายคนละ 300,000 20 คนก็6 ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นรถเก๋งคุ้มครองแค่5 ล้านก็ไม่พอจ่าย ก็เท่ากับว่าคนหนึ่งไม่ถึง 300,000 ก็5 ล้านตั้งแล้วหารด้วย20คนนะ ทีนี้ถ้าเกิดกลับกันล่ะ ถ้าเป็นรถที่เกิน7ที่นั่งอย่างเช่นรถทัวร์ นะ รถกระบะโดยสาร ที่จดทะเบียนเกิน7ที่นั่งรถตู้ รถอะไรก็แล้วแต่ที่จดที่นั่งเกิน7ที่นั่งคุ้มครอง10 ล้านต่อครั้ง ก็เผื่อไว้ว่าถ้าเกิดรถทัวร์นะ ตกเหว มีคนเสียชีวิต30คน นะ คนละ 300,000 ก็ได้9 ล้าน เพราะฉะนั้นรัฐพยายามที่จะ ชดเชยการเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะเนี่ยให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นในรายการ4ถือว่าจุดดีเลย จุดดีอย่างมากเลยนะครับผมนึกเปรียบเทียบบอกว่าพรบเป็นถ้าเปรียบได้เป็นสินค้าถือว่าเป็นสินค้าวิเศษสุดเลย นับวันนับวันเบี้ยประกันภัยลดลง การคุ้มครองมากขึ้น ผมไม่เคยเจอสินค้าตัวไหนในโลกนะที่ราคาถูกลงทุกๆปี คุณภาพสินค้าดีขึ้นทุกๆปี ในอดีต ชนคนเสียชีวิตแค่ 50,000 ปัจจุบันนี้ 300,000 เบี้ยก็ลดลงด้วย ไม่มีเลยครับในโลกนี้อ่ะ ต่อไป รายการที่5รายการที่5เนี่ย จำนวนความเสียหายเบื้องต้น อย่างเช่นส่วนมากก็จะใช้ผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายประมาท นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ขับขี่ที่ฝ่ายประมาทเนี่ยนะ บริษัทประกันภัยนะความเสียบริษัทประกันภัยจ่ายนะตั้งความเสียต่อร่างกายไม่เกิน 30,000 ต่อหนึ่งคน ความเสียต่อร่างกายสูญเสียอวัยวะนะหรือทุพพลภาพโดยถาวรก็ได้อีก 35,000 หรือตามที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้น กรมธรรม์นะฉบับนี้เนี่ยถ้าเกิดคนขับเป็นฝ่ายประมาทเนี่ยเบิกค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 30,000 เบิกค่าปลงศพ นะหรือสูญเสียอวัยวะนี่อีก 35,000 นั้นรวมๆแล้วไม่เกิน 65,000 สำหรับรายการ5นะคนขับนะ เพราะเขาเขียนต่อเขาเขียนว่าจำนวนเงินความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจำนวนเงินคุ้มครองผู้ประสบภัยตามรายการ4อันนี้คือส่วนหนึ่งหมายว่าไงอ่ะหมายความว่าถ้าเกิดผู้ขับขี่ไม่ประมาทละ เช่น รถสองคันประสานงากัน คนหนึ่งอาจจะถูกคนหนึ่งอาจจะผิด หรือผิดทั้งสองคนเลย แต่ว่าไม่มีถูกทั้งสองคนแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผิดทั้งสองคน ก็เบิกรายการ5นะครับนะค่ารักษาไม่เกิน 30,000 ตาย 35,000 แต่ถ้าเกิดคนหนึ่งผิดล่ะคนหนึ่งถูกล่ะ คนที่ถูกไปเบิกรายการ4นะ รายการ4เสียชีวิต 300,000 รักษาไม่เกิน 80,000 นั้นเขาจึงเขียนว่าจำนวนเงินความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความคุ้มครองตามผู้ประสบภัยตามรายการ4ชัดเจนไหมครับ เพราะพรบผมก็ชอบเปรียบแล้วว่าเป็นสินค้าที่วิเศษสุดเลย ซึ่งในตลาดหายากมากเลยครับ อ่ะ ผมผ่านนะรายการ4นะรายการ5นะ ตอนนี้เรามาดูรายการที่6รายการที่6เบี้ยประกันภัย เบี้ยเหมือนกันทุกบริษัทเลยถ้ารถเก๋ง645โดยที่แบ่งเป็นเบี้ยสุทธิ600อากรเอาจุด4คูณไป จุด4คูณ600นะ ถ้าได้2.40 บาทก็ปัดเป็นปัดเศษเป็น3บาทเลยครับ ถ้าเป็นอากรปัดเศษขึ้นไป ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้คูณด้วย 7% เพราะฉะนั้น600บวก3บาทเป็น603บาทคูณด้วยแว็กอีก7นะ แล้วก็42บาท21ตังค์นั้นรวมกันแล้วเป็น645บาท21ตังค์ ผมสื่อให้พวกคุณทำเพื่ออะไร เพื่ออย่างน้อยๆกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ย ลูกค้าต้องการซื้อมากกว่าปีได้ไหมได้ไม่เกิน2ปี บางบริษัท อาจจะไม่ขายแต่ส่วนมากขายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าบอกว่า เดือนหน้าฉันต้องต่อทะเบียนแล้ว ขอซื้อเดือนนึงได้ไหมก็ได้ซื้อเดือนก็ได้ ก็เอาเบี้ยสุทธิหารด้วย365วันแล้วคูณด้วยจำนวนวัน แต่ถ้าเราขายเป็น13เดือนก็ได้เหมือนกันแหละ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะคำนวณนะเดี๋ยวนี้มีโปรแกรมสามารถที่จะลงวันที่คุ้มครองวันที่สิ้นสุดแล้ว มันจะคำนวณออกมาเป็นเบี้ยเลยครับ รายการที่6นี่คือเบี้ยประกันเบี้ยประกันภัยมีตั้งแต่เบี้ยถูกที่สุดคือรถคุณแตนนะหรือชาวบ้านเรียกรถอีแตนนั่นแหละเบี้ย97บาท จนสูงสุดรถทัวร์เบี้ย 8,000 กว่า ก็คุ้มครองรายการ4กับรายการ5เหมือนกันหมดเลย รถเก๋งนะ ทุกบริษัทเท่ากันหมดเลยที่จะเป็นกันอยู่ในหนัง รายการที่7การใช้รถคันนี้ใช้เป็นรถส่วนบุคคลไม่ใช่รับจ้างเลยเช่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถคันนี้ใช้ผิดประเภทล่ะ รายการ4คุ้มครองไหม รายการ5คุ้มครองไหมคุ้มครองหมด เพียงแต่ถ้าเกิดคุณใช้ผิดประเภทเนี่ย บริษัทประกันภัยก็จะปรับคุณเป็นเลท รับจ้างสมมติรถคันนี้เป็นรถเก๋ง ขณะเกิดเหตุคุณไปเป็นรับจ้าง บริษัทประกันภัยก็จะปรับคุณเป็นเลทรับจ้าง เป็นเลทแท็กซี่ไปเลยแทนที่คุณจะจ่าย645คุณต้องจ่ายเพิ่มเป็น 2,041 บาท แล้วบวกไป 20% นะฮะ รายการ4รายการ5ไม่มีผลกระทบก็ยังต้องเคลมได้ปกติ แต่บริษัทประกันภัยรู้ว่าคุณใช้ประเภทละก็จะปรับเบี้ยคุณเพิ่ม นี่คือทั้งหมด7รายการที่ผมบรรยายอยู่นะครับนะ วันทำสัญญา ส่วนมาก กับวันคุ้มครองวันเดียวกันส่วนมากนะครับนะ วันทำวันทันก็เหมือนกันส่วนมากนะครับแต่คันนี้วันทำสัญญานะทำก่อนล่วงหน้า3เดือนกว่า วันออกกรมธรรม์ก็ออกวันเดียวกันเลยครับนะ ในท่อนล่างตรงนี้ออกมานะมีรอยปากตรงนี้ออกมาเอาไว้ต่อทะเบียนนะครับ เงื่อนไขการคุ้มครองนะไม่ว่าเป็นเบี้ยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ คุ้มครองไม่เกิน4ตัวนี้แล้วครับนะ คุ้มครองผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายประมาท รักษาไม่เกิน 30,000 ตาย 35,000 คุ้มครองผู้ประสบภัยใครก็ได้ที่เกิดเหตุจากรถนะ รักษาไม่เกิน 80,000 ตายสูงสุดที่ 300,000 กับ 4,000 มันทุกกรมธรรม์เลยนะ ต่อคนนะอันนี้คือต่อคนนะต่อครั้ง5 ล้านหรือ10 ล้าน รถที่จดทะเบียนไม่เกิน7ที่นั่งคุ้มครองแค่5 ล้านต่อครั้ง รถที่จดเกิน7ที่นั่งคุ้มครอง10 ล้านต่อครั้งนะครับ เบี้ยประกันภัย เบี้ยที่สูงสุดคือเบี้ยรถอีแตน97 บาท รถแพงสุด 8,000 กว่าบาท ฝั่งนี้เป็นส่วนบุคคล นะ รถเก๋งคันละ645แท็กซี่ 2,400 บาท ฝั่งขวาเป็นรถรับจ้างซึ่งย่อมเบี้ยแพงกว่านะ เพราะทุกบริษัทเบี้ยเท่ากันหมด เบี้ยนะ เบี้ยเท่ากันหมดเลยครับถ้ารถเก๋งก็645แท็กซี่ก็ 2,400 บาทนะรถทัวร์ 8,000 กว่า เบี้ยเท่ากันทุกบริษัทเลยครับ เพราะฉะนั้นแต่การคุ้มครองเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมา เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่1 เมษายน 2016 นะ แล้วกรมธรรม์ที่ซื้อก่อน1 เมษายนถ้าเกิดเหตุหลัง1 เมษายนก็คุ้มครองเงื่อนไขใหม่ด้วยครับนะครับ วันนี้ผมได้บรรยายในความรู้เรื่องพรบไปนะครับนะอย่างน้อยๆผมเชื่อแน่ท่านเอาไปใช้เป็นประโยชน์กับท่านแน่แน่นอนเลยครับนะเพราะฉะนั้นหน้าตารางพรบฉบับนี้เนี่ยนะ ท่านต้องเรียนรู้เพราะท่านเอาไปช่วยเหลือสังคมได้มากเลย เพราะฉะนั้น วันนี้ผมพูดคร่าวๆไป ถ้าท่านยังไม่เข้าใจโทรหาผมก็ได้นะครับนะ ที่เบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงหน้าจอนี้ 089 777 4986 นะผมยินดีให้คำแนะนำพวกท่านเสมอครับนะโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ